สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องกลับจากนครพนมแล้วนะคะ น้องๆไปนครพนมกันมาเนาะ กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็ขนของมาฝากเพียบเลยนะคะ แม่เขาฝากมาให้เนาะ แม่ฝากทั้งไข่ แม่เขาจะมีฟาร์มไก่เล็กๆของเขาอะนะคะเขาจะฝากไข่มาให้ ปกติเนี่ยถ้าส้มไปเองอะบางทีได้แบบสี่ห้าแผงเลยนะทุกคนไข่เนี่ย อันนี้คือฝากมากับรถน้องอะนะคะ ของเขาก็เยอะอะไรประมาณนี้ไง คือส้มบอกแม่แล้วว่าไม่เอาอะไรไม่เอาอะไรเนาะแต่ก็เนี่ยค่ะ ขนาดไม่เอาก็ยังได้มาแบบจุกๆเลย แล้วก็มีลิ้นจี่นะคะ ที่สวนเราก็จะมีลิ้นจี่เนาะอันนี้คือส่วนน้อยนะ ปีที่แล้วอ่ะโอ้โหกี่กิโล20โลปะแบบโอ้โหแบบต้องคือกินไม่ทันต้องแกะแล้วก็คว้านเม็ดแล้วก็แช่ฟิตอะทุกคนปีก่อนโน้นอะนะคะ อันนี้พ่อเขาก็ฝากมาให้น้องฟองน้องโชกุนกินนี่แหละมีลิ้นจี่จากสวนเลยนะคะ แล้วก็ปลาแห้งปลาแห้งแม่ทำอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บจ้ะปลาน้ำโขงนะคะปลาอันนี้ปลายังปลาน้ำโขงหรือปลาอย่างเนี่ยปลาเนื้ออ่อนนี่เห็นบ่คะนี่ ทอดกินกับตำมักถั่วนะจ๊ะโอ้ยแซ่บค่ะแม่นี่แม่ทำปลาแดดเดียวแบบเนี้ยอร่อยมากๆเลย เพราะว่าแม่เขาจะปรุงอร่อยนะคะ ตากแดดกับตากแบบพอดีนะคะ มันก็จะพอดีอร่อยนั่นแหละ บางที่เขาก็จะย่างไฟแล้วมันจะเหม็นเหม็นเหม็นควันไฟนะจ๊ะอันนี้แม่ตากแดดเลยนะคะ แล้วก็จะมีอะไรอีกมะม่วง ดูลูกมะม่วงทุกคน ลูกใหญ่มาก ลูกมะม่วงนี่ลูกเบ้อเริ่มเลย คือลูกแบบใหญ่จริง ๆอ่ะแบบแล้วก็แม้กระทั่งนะคะ ใบมะกรูดมันเยอะเนาะแม่เขาก็เลยแบบว่าเอาเตรียมมาให้เราอะค่ะ มะนาวทุกคนนี่ขนาดน้องห้ามไว้นะคะว่า คือแบบถ้าเอามาเยอะกว่านี้นี่ไม่ขนขึ้นรถได้แล้ว แต่ส้มก็บอกนะคะว่าไม่เอาไม่เอาแม่ไม่ต้องเอาอะไรมา คืออดไม่ได้เนาะคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ คือเขาอดไม่ได้ที่จะประมาณว่า คือลูกฉันต้องได้กินอะมากน้อยก็ต้องได้กินอะมะนาวเยอะมากทุกคนแม่ ที่สวนเรามีทุกอย่างนะคะเนาะดีใจเนาะดีใจที่เรามีแบบมีไร่มีสวนมีบ้านนอกของเรานะคะ มีบ้านนอกเป็นของตัวเองเนาะดูปลาเยอะมากๆเลยนะคะเนี่ยเยอะเยอะจริง ๆ แบบมันอัดแน่นอยู่แบบอัดแน่นอยู่ในถุงเนี่ยแล้วก็ข้าวส้มก็บอกว่าแม่ไม่ต้องเอาข้าวมา ปีใหม่ก็ได้มา3-4กระสอบแบบนี้นะคะ อันเก่ายังกินไม่หมดเลยทุกคนของใหม่มาแล้วนี่ขนาดบอกว่าไม่ได้เอาอะไรมาให้นะนี่คือไม่ได้เอาอะไรมาให้นะคะเนี่ยถ้าเอามาให้นี่คือเต็มบ้านไปหมดทุกคนถ้าเอาพูดง่ายๆว่าถ้าเอากระบะไปเนี่ย คือเต็มหลังรถกระบะคุณจะได้มาแบบข้าวนี่เป็นโหยไม่รู้กี่กระสอบละค่ะ ขนาดบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่มีรถใส่3-4กระสอบต้องได้เนาะข้าวนี่บอกไม่เอานะกรุบกริบกรุบกริบนะคะกรุบกริบที่ฝากมาให้กรุบกริบเนาะนี่ ก็เป็นข้อดีนะคะ การที่มีไร่มีนามีสวนเนาะมีบ้านนอกเป็นของตัวเองนะคะ ก็ได้อยู่ได้กินนะคะ คนเราเนาะ เอ๋ แล้วเราก็มาดูเด็กคนนี้ค่ะ ทำอะไรคะ อะไรคะง่วงนอนเหรอลูก มีตังง่วงนอนเหรอคะ โอ้โห ง่วงนอน อากาศดีไหมลูก อันนี้อากาศดีไหมคะ รายงานสภาพอากาศค่ะ มีตังบอกวันนี้มีแดดนะลูกเนาะ ทุกวันเราจะมีฝนนะคะ มีตังเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะตอนน้องอาบน้ำนะคะ เป่าขน หนูง่วงเหรอลูกเหรอ โอ้ตาจะหลับแล้วค่ะ <laughs> อันนี้เรากำลังจะทำเป็น มัดๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปแจกนะคะ แบบว่าแจกเพื่อนบ้านจะแจกเพื่อนบ้านนะคะ ที่เพิ่นอยู่ข้างๆกันนี่ค่ะ ที่อยู่ห้องที่อยู่ตึกข้างๆกันนี่ค่ะแบบว่าซอยเหลือกันนะจ๊ะเวลามีอย่างมีไปรษณีย์มีแบบพัสดุมาเพิ่นก็รับไว้ให้เนาะค่ะ อันนี้เรามีของเราก็จะไปแบ่งเพิ่นกินนะคะ ทั้ง ลิ้นจี่มะม่วงปลาทั้งอย่างนี้ละค่ะแบ่งๆกันกินค่ะ นี่นะคะ วันนี้ก็มีแดดเนาะ ตลาดกำลังเริ่ม แต่ก็มีฝนตั้งๆเขามาเหมือนกันนะคะ อากาศพัทยาวันนี้เนาะคือทุกๆวันฝนจะตกทุกวันเลยค่ะ พัทยา วันนี้ก็ค่อนข้างมีแดดให้เราเห็นเนาะร้านคอนด็อกน้องฟองนะคะ คือเปิดเย็นๆนะคะ ทุกคนประมาณสักบ่าย 3 โมงเย็นน่ะนะคะ ก็น้องก็จะมาตั้งร้านแล้วเนาะ ตลาดเริ่มเปิดแล้วนะคะ อันนี้ในร้านเรานะคะ ไฟก็ยังไม่ได้เปิดเต็มที่สักเท่าไหร่เนาะเปิดแค่พอประมาณนะคะ เพราะว่ามีแสงสว่างจากแดดข้างนอกให้เราได้เห็นเนาะ โอ้โห มีตังซื้อแว่นหน่อยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลย
ในส่วนของไข่นะคะ เราก็มา ทำพะโล้นะคะ เก็บไว้ทานเนาะ อันนี้ก็ พะโล้ไข่นะคะ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นนะคะ อันนี้เรากำลังตุ๋นนะคะ ตุ๋นให้หมูแบบนิ่มมากๆ ยุ่ยๆเลยนะคะ แล้วก็ทานเนาะ แล้วก็น้ำมันจะเข้มข้นขึ้นนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวกุ้งเต้นค่ะ อันนี้น้องอองฟองซื้อมาจากตลาดนะคะ น้องอองฟองบอกยังไม่เข้มข้นเท่าไหร่ ถ้าแม่ยำน่าจะข้นกว่านี้ป๊าป๊ากินไข่พะโล้นะคะ แซ่บบ่
อื้อหือ
<laughs> ไข่พะโล้นะคะ จากไข่จากบ้านแม่จากคุณเอามาฝากนะคะ
ไข่บ้านตาโคตรแดงอะบอก
ลูกเบลเลอร์ ลูกใหญ่มาก
ค่ะ เอาเลยค่ะ อือหือพอแล้วค่ะ
อืม อร่อย
<laughs> คนนี้อยากกินกุ้งเต้น ส่วนป๊าป๊าอยากกินไข่พะโล้
อืม
สองคนพ่อลูก ส่วนแม่นั้นกินอันนี้ไปแล้วค่ะ พี่ฟอง
ข้าวเหนียว
อร่อยไหมลูก แซ่บมาก
เพิ่มข้าว
สมก็ที่อยากกินไหม อยากกินกุ้งเต้นดูสิทุกคน
ลดน้ำหนักนะเนี่ยใช่ไหม
หน้าแบบออกเกาหลีแนวเกาหลีนะคะแต่กินแนวแบบอีสาน
กินปลาร้าทอดอย่างเงี้ย
คนมาซื้อคอนด็อกอะถามน้องฟองทุกคนเลย ลูกครึ่งหรือเปล่า
อืม ครึ่งค่ะ
ลูกครึ่งเกาหลีหรือเปล่า
ครึ่งพ่อครึ่งแม่
<laughs> ครึ่งลาว
อืม
ดูไข่ดิโอ้โหดูแดงแป๊ดเลยนะ
ไหนคะ ไข่แม่นะไข่แดงแบบ
สายตาส้ม
อืม
ใหญ่มากไข่แบบ
เดี๋ยวดูกินให้ดูนะ
อือหือ
อือหือ
แซ่บเวอร์
อร่อย
อร่อยค่ะ ใครทำคะอร่อยทำเองไหมคะ
อืม บอกสูตรเลยครับให้แม่ส้มทำ
<laughs> จริงหรือเปล่า
แม่ส้มเป็นคนทำ
ไม่ได้ ดูพ่อกับลูกกินข้าวดู โธ่
กินคนละแนว
โอ้ยดูผักไม่เอาเลยเหรอลูก น้องฟองผักก็ไม่กิน อยากกุ้งเต้นเฉยเลย
กินดีแล้วนะค่ะ
อืม
ถูกใจนางแบบว่า เคยกินไหมลูก เคยกินที่ไหนอะคะ
บางแสน
ไปกินในร้านอาหารน่ะเหรอ
ไอ้เนี่ยร้านข้างทางเนี่ยแหละแม่
งงเลยอะน้องฟองจะกินกุ้งเต้น เราคิดว่าน้องกินไม่เป็น
น้ำแม่งแห้งแล้วอ่ะ
ก็ปลาตักน้ำมาน้อย
<laughs> ป้าซดแต่น้ำป้าชอบกินแกงกินอะไรเงี้ยป้าชอบกิน
ชามมันรั่ว
สดน้ำ ลูกค้าเหรอป้าไม่เห็นแม่เห็นอยู่ลูกค้าใช่ไหม
พูดอะไรอ่ะ
อ๋อเวลานอก ป้าไปตักมาเพิ่มนะคะเมื่อกี้ไปดูโอ้ย <laughs> ป้าบอกเหมือนยังไม่ได้กินอะไรเลยว่ะสันโอ้ยจะเป็นคัก
ครับ
ไปทำขนมให้ลูกค้านะคะเมื่อกี้ เราก็เลยกลับมาแล้วก็ไปตักใหม่ป้าบอกไปตักเพิ่ม บอกอร่อยมากไข่พะโล้
อร่อย
อร่อยไหมป้า
อร่อย
น่าจะอร่อยอยู่หรอกตักสองรอบอะรอบแบบไข่รอบละ3 ใบ2 ใบขนาดนี้
อร่อยมาก
กินให้จุก กินให้จุกไปเลยนะคะ
เหมือนไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรลงท้อง งงมากเลย ว่าจะลดน้ำหนักอยู่
<laughs> มันใช่ไหม
แต่จะไม่
มันใช่นะ
แต่จะเป็นเครื่องจักรโรงงานแน่
บด
อือหือ
แล้วแหละจะฟินเนาะ
อื้อหือดูไข่เหรออืม
ไหนดูสิ
อืม อืม แดงปั๊บ
แล้วไข่แดงแดงแดงไข่แดงแม่นะคะ
อืม ว่าจะกินไข่แค่วันละสองใบนี่รอไปสี่แล้ว
ก็นานๆ
อืม
ก็ป้าไม่ค่อยกินไข่หรอกพวกโปรตีนอะไรเงี้ยไม่ค่อยกิน
อืม
แต่ป้ากินพวกน้ำตาลกินพวกกาแฟเย็นอะเยอะที่อ้วนอะ
หมูอร่อยมากเลยดู นะ อืม
ไอ้ลิงไปไหนอ่ะ
อืม
น้องแอบไปนอนแล้วมั้งหนู
อร่อย <laughs> หิวข้าวอะสิ
<laughs> พี่พงงง ว้าหัวเราะกับไข่วะ
เป็นไรปะ
อืมอร่อย
ไม่ค่อยดีแต่เรียกรถพยาบาล
อืม
คือกินไข่พะโล้แล้วหัวเราะเบอร์นี้นี่แบบว่าไม่ค่อยโอเคแล้วนะ
อืม เฮ้ยมันเหมือนไม่ได้กินอะไรเลยวะ งงว่ะ เข้ามาในท้องอ่ะ
จริงเหรอป้า
เออแปลก
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
กินหมูหมดไปตั้งหลายชิ้นอะนะ
อืม งงอ่ะ
ถ้าแถวบ้านนอกเนี่ยเขาก็คิดว่าปอบข้าวนะป้า
ของคนเล่นก็ออกกำลังกายตลอด
ใคร
บัง
<laughs> ออกกำลังกายด้วยการนอนนะคะ
อืม
กินเสร็จแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอน
อืม อืม อร่อย ครับ
ก็น่าจะแซ่บอยู่ป้าหมดแบบสองถ้วยใหญ่ๆอ่ะ ไข่พะโล้น่าจะ หมดไปกี่ใบอะป้าไข่ป้ากินหมด
สี่ใบแม่
ป้ากินไป10โอเคกินไปเถอะไข่โปรตีน ไข่หมู
อร่อย
ตอนนี้ประมาณ6 โมงถึงประมาณ6 โมงหรือทุ่มนี่แหละนะป้านะใกล้ๆจะทุ่มแล้วมั้ง
อืม
ตอนแรกเหมือนฝนจะตกเลยแต่ไม่ตกนะคะ
อือหือหมดแล้วครับ
ตกลงมายิบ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 อร่อยแซ่บ
ได้ เยี่ยม
อร่อยแซ่บนัว
อืม นี่รอบสอง
จะกินอีกเหรอ
พอก่อนพักก่อน
<laughs> ไม่ก็ว่าไม่ไหวแล้วนะ
ขอเบรกนิดนึง
เออ